สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ตามดั้มซิ่งนะ เดี๋ยวพามาชม อีแต๋นซิ่ง นี่กำลังเตรียมขนข้าวนะฮะ ต่อคอกแล้ว เดินตามรถเกี่ยวนะครับปีนี้ เนี่ยจะขนหนักเลยนะ เพิ่มล้อนี่แล้ว โอ้เดี๋ยวเปิดแฟลชก่อน นี่ครับ เพิ่มล้อแล้วอีกอันหนึ่งเพื่อรับน้ำหนักนะฮะ เป็นหกล้อเลย ไฟท้ายไฟอะไรก็เผื่อตอนดึกนะฮะ เกี่ยวเสร็จดึกอะไรดึกนะถ้าไม่มีไฟท้ายนี่อันตราย เพิ่งใส่นะครับบังฝุ่นนี่ก็ เพิ่งซื้อ จะใส่แผ่นหลังเต็มเลยนะ เดี๋ยวรอดูครับ ซื้อไม่แพงนะบังฝุ่นเนี่ย อยากจะใส่แบบ เต็มหลังนี่เลยข้างหลังนี่เลย นี่ อันนี้จะลากไว้ไว้ลากเทเลอร์เลยนะเนี่ย สำรองไว้แล้ว ถ้าอยากดีนะครับเอาไว้ที่ติดรถไถนะรถไถเดินตามนี่เลย เอามาใส่นะมันจะแข็งแรงนะ ใส่ง่ายด้วยนะ ที่ต่อผารถเล็ก ทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยใช้กันแล้วนะ หาตามขยะแล้วน่าจะมีอยู่ โอ้ยคันนี้นี่ สุดจัดครับ กูทำไม่มีกระทะมีล้อนี่แพงนะครับ ชุดกระทะชุดล้อนี่แพงมากเลย หกเจ็ดพันน่าน่าจะไม่อยู่นะ อันนี้น่าจะมีของตัวเองแล้วอ้าวไม่หมดเท่าไหร่นะ แข็งแรงกว่ากันเยอะครับ สี่ล้อกับหกล้อนะ ใส่ล้อได้ก็ดี ช่วยกันกันนะครับเวลาหนักๆเนี่ย เวลาขับก็มันไม่ถึงดินหรอกแต่พอ รถหนักไปมันก็ลงข้างล่างนะ คันนี้นี่เอาเดิมๆครับสี ไม่ทำใหม่นะเจ้าของบอกว่าอย่างนี้แหละ จวดแล้ว แต่โคกนี่สูงมากเลย บอกว่าใส่สีอุ้มเลย สีสีดำนะครับดูดุแล้ว ท่อเนี่ยนะครับ เขานิยมเอาท่อมาใส่มาใส่นะ มันจะดังแรงนะ คันนี้นี่โคตรลั่นเลย คันซีคันนี้นี่ดามมาหมดแล้ว ดามก็ดีครับมันจะได้ไม่หักนะเนี่ย ดามบนล่างเลย ขออภัยนะครับ มาถ่ายคลิปตอนเย็นนะ หรือตอนดึกแล้ว กลางวันนี้ขับรถไถนะ <laughs> ทำงานประจำกันนะ YouTube นี่ทำทีหลังนะครับ เดี๋ยวหาถ่ายเรานะ วันไหนว่างๆแล้วก็ไปก็ไปถ่ายนะ บางทีก็คลิปก็ถ่ายเป็นสองสามคลิปนะ ไปบางที่นะครับ ไม่มีไม่มีมีเวลานะครับช่วงนี้ ชุดเกียร์นี่ก็จะเป็นเกียร์โลนะ เกียร์ลูกเดียว ว่าสองลูกเลย เกียร์สองลูกนะครับ ลืมดูข้างหน้า เมื่อกี้ทำที่นั่งใหม่กับพวงมาลัยใหม่นะครับ ที่เหยียบคันเร่งน่าจะทำใหม่นะ นี่ยังตรงนี้ยังไม่สวยครับรถคันนี้ นะไอ้ตรง ทำไมนี่ก็โคลนยิงใส่ด้วยนะเนี่ย มันเล็กเกินนะชุด เขาเรียกอะไรนะ ทำมาเล็กเกิน ช่างแคปเป็นคนทำนะ เนี่ยตรงนี้มันเล็กเกินครับ บางโคลน น่าจะทำใหญ่กว่านู่นหน่อยไปนู่นหน่อยอีกนิดนึง อันนี้น่าจะยิงไปใส่คนขับนู่นเลยนะ ถ้ามีน้ำมีอะไรนะ เดี๋ยวชุดไฟเดี๋ยวมาทีหลังยังไม่ใส่ เก็บทำไปเรื่อยๆครับโอ้อันนี้หมดเป็นหมื่นแล้ว เฉพาะชุดนี้นะชุดหลังเนี่ยที่เสริมมา เนี่ยเฉพาะเหล็กราคาแพงนี้ด้วยครับ ทำมาก็หมดเยอะ ถนนอยู่ติด ก็ดังสี่ศูนย์แล้วนะนู่นตรงนู้นครับน่า ใต้ดินติดทางนี้ก็สบายครับ ถ้าขายก็ได้ราคานะ แต่ไว้นี่ทำธุรกิจนะข้างหน้าภายข้างหน้านะทำได้นะครับดินตรงนี้ เป็นเศรษฐีแล้วนะ ดินก็ถมแล้วบ้านก็สร้างแล้วนะ อ่าเดี๋ยวคลิปนี้นะครับฝากไว้แค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ